ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ມື້ນີ້ສາວລາວກໍຊິໄດ້ມາເບິ່ງເພິ່ນເອົາປູນລົງໃຫ້ເນາະ ຄື FC ທີມງານໝາກແຕກ ຫຼືວ່າອ້າຍບຸນໂຮມເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍປູນໂຕນໜຶ່ງ ເພິ່ນຝາກມາ 2,000 ບາດ ແຕ່ສາວລາວໄດ້ເພີ່ມຂຶ້ນໄປເປັນ 2,200 ເພາະວ່າ 200 ເນາະ ເພາະວ່າສອບໜຶ່ງ 110 ບາດ.
ของเจ้ายังจักสอบ ของเจ้า ยังจักสอบ
ออกมาบ่ ออกมา ชม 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 ชม
<laughs> ขอความใส่พลัง
มาพี่ว่าชมนะ อย่างนี้เหรอ
หลังจากนี้ขุดแล้วเบิดแล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้พ่อ สิเทพื้นน่ะบ่ โดย อ๋อ
เอาบ้านฮอดบ่ได้ยินจัง
คนมีเงิน มันเป็นห่วงห้องน้อยเลย จนจำเขาก็ได้ มันเป็นห่วงห้องน้อยป่ะ
อย่าให้เรามา
เอาคนเลิศนะ เอาคนเลิศมาไง คนเลิศมาไง
ລູກສາວກໍມານຳ ສະລາຍ.
ຂໍແດ່ຈັກຄົນ ຂໍແດ່
ຂໍພໍ່ບ້ານແດ່ເນາະ.
ວ່າຈັກคนมา
ມັນແຕກບໍ່ຫັ້ນນະ?
คนเลิศมา มา มา ดูสบาย ปาเงินไป มาผู้เดียว
ເປັນປາທ່ອງໂກ ພໍ່ບ້ານຕ້ອງມາສູ່ກັນ. ເປັນຫຍັງທຳແຫຼະ? ຕົ້ນໜຶ່ງ 10 20
30
ไม่ คันได้โตนหนึ่ง 30 แม่งก็ดีแล้วเอ้ย เนาะเบน <laughs> ดีแหละ โอ้ เฮาเข้าใกล้ๆ บ่ได้พี่น้อง
ยัง
นี่โดน ให้พ่อบ้านมาเบิ่ง เอาปูนลง
คือมาหน่อยแท้นี่
อันนั้นงบเขาเจ้ามาเท่านั้น
เพิ่นฮ้องว่าพ่อบ้าน พ่อบ้าน
เฮ้ย
บ่ให้พ่อบ้านนะ อันนี้พ่อบ้านมาบ่เบิด
มาเบิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพิ่น
โตนหนึ่ง
แม่น FC ทางฝั่งไทย ควาน
หาโตนเนาะพี่นะ จะหน่อยเขาสั่งเขาหาโตน
ส
บายดีพี่น้อง บ่ทันได้สบายดี ปูนหลาย มันไงปูน อ้าว สบายดีพี่น้อง ผู้ข้านี่คือ
เดี๋ยวปูนลงแล้วจังให้พ่อบ้านขอบคุณ
และทำงานเฮ็ดผ้านำผ้าเฮ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือฝนตก
ผู้ใดอยากช่วยก็มาช่วย คือ FC ของอันน่ะ
สาวลาวคนบ้านนอก
สาวลาวโลกบ้านนอกนี่แหละมาช่วยนี่ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็แม่นถือว่านำพาบ้านเมืองเฮ็ดนำกันนี่แหละ โดยทุนฮอนของพ่อแม่ประชาชนเฮา และก็ขอแผ่ขออภัยทางหน่วย FC ตื่ม ปีนี้คาดหมายก็แม่นว่าสิ คาดหมายกับนี้เนี่ยสิเทพื้นก่อน ให้แล้วพื้นก็สิขึ้นชั้นบน เบิ่งทุนเบิ่งฮอนเฮาก่อน
ถ้าเทพื้นนี่ประมาณจักโตนกับหลัง
ไล่แล้วมันตกอยู่เมตรกะเล่ มัน 48 เมตร เมตรก้อนกะเล่ ไล่แล้วนะ แล้วบาดนี้เมตรกะเล่หนึ่งเฮาคิดไล่สองสอบ มันตกอยู่ 500 ปลายสอบนี่
100 ปลายสอบ
แม่นแหละ เบิดนี่ 100 ปลายสอบ
ข้างบนบ่เกี่ยว
ข้างเดียวบ่เกี่ยว
ข้างบน
ข้างบนบ่เกี่ยว ไล่ทั้งเหล็กทั้งหลาตกอยู่ 150,000 ทั้งเหล็กทั้งปูน ตกอยู่ 150,000 แล้วเดี๋ยวนี้ อยู่ในมุมนี้นี่ แม่นแล้วทั้งลุ่มนี่ ทั้งเท ทั้งอัน ทั้งเหล็กทั้งหลา มาเฮ็ดสานตากะโลสิเทนี่ ไล่เฉลี่ยแล้วได้ 150,000 เดี๋ยวนี้
เขาว่ามันเหลือมายืนอยู่
ได้ 150,000 มายืนอยู่พี้
พ่อพาม
มาขอ
มาอยู่พี้พ่อพาม
ขอบคุณ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ມາຊ່ວຍມາຊ່ວຍ
ທີ່ມາຊ່ວຍເຮົາ
ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອອີກເດີ້ ທັງໜ່ວຍງານ FC ທຸກພາກສ່ວນທີ່ເຫັນເນາະ ມາສ້າງມາສານຳກັນ.
FC ຝັ່ງໄທ ອ້າຍບຸນໂຮມເນາະ ຄືເພິ່ນມາຊ່ອຍໂຕນໜຶ່ງ
ເນາະ. ແຕ່ຂໍແຜ່ແນ່ ຈຳນວນນີ້ມັນປະມານວ່າ ປະມານ 5 ໂຕນນະ ໂຕນໜຶ່ງ 20 ສອບ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເດີ້ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ໃຫ້ເງິນໄຫຼກອງທອງໄຫຼມາ ເงิນໂດລາໄຫຼເຂົ້າຫາເຈົ້ານັບບໍ່ໄຫວ.
ສາທຸ.
ໄດ້ເນາະ ອາໄສເຫື່ອແຮງພີ່ໆນ້ອງໆ ບ້ານກະບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ພໍ 100 ຫຼັງຄາເຮືອນດອກ.
86 ຫຼັງ 86 ຫຼັງຄາ ໃນກຸ່ມທີ່ນີ້ເຮັດ
ໝ່ອງໄດ້ແທ້ໆກໍ 82 83.
ໂອ້ ໂດຍ.
ກະເກັບກັນເຮືອນລະ
ແຕ່ລະປີ
1,000 ບາດ ກະເຖິງຈະສ້າງຄົວແດ່ ຈະເຮັດສາລາໂຮງທຳແດ່.
ຄົວເຮົາກໍສຳເລັດໄປແລ້ວເນາະ.
ສຳເລັດໄປແລ້ວ.
ຍັງແຕ່ມໍລະສຸມເຂົ້າ.
ມໍລະສຸມຕົວນີ້ເຂົ້າສາລາໂຮງທຳ.
ເອົາປູນ ຝົນຕົກ ເອົາປູນມາ ເພິ່ນວ່າຝົນຕົກ.
ຕົກມາເລີຍ.
ເອົາປົກ ບາດນີ້ຊ່າງເພິ່ນ
ຊ່າງເພິ່ນ ຝົນຕົກ. ເປັນຕາຝົນດີໆແລ້ວ
ຮະ ເອົາຂຶ້ນໂລດເນາະ ນີ້ຕັກຊາຍຂຶ້ນໄປໂຫ້ຍໂລດ ນີ້ຫ້ອງນີ້ມັນເຕັມຢູ່ ຮະ ນີ້ຫ້ອງນີ້ມັນເຕັມຢູ່ ຕັກມັນ ຕັກຊາຍເອົາຂຶ້ນໄປໂລດ.
ເດ້ ທາງນີ້ຍັງທ່ານປົກ.
ປະ ເຮົາເອົາປູນລົງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປຂົນເຄື່ອງລົງຊ່ອຍສາວສົມແພງເนาะ ເພາະວ່າສາວສົມແພງລາວຊິມາແຈກນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິໄປຂົນເຄື່ອງຂົນຂອງຊ່ອຍລາວຢູ່ເທິງເຮືອນ ດຽວຈັ່ງພົບພໍ້ກັນອີກເທື່อເນາະ.
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ.
ຫ້ອງເບິດບໍ່ນີ້ກໍໄດ້ ຊ່ຳນັ້ນນີ້ບໍ່ ຕົວນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ແລ້ວ
ຕົວນີ້ແຕ່
ນ້ຳມັນຫ້ອງ ຫ້ອງເຮົາຂຶ້ນໃໝ່ຢູ່ນັ້ນເລີຍ ຫ້ອງເຮົາຂຶ້ນໃໝ່ຢູ່ນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ກໍໄດ້ ຂຶ້ນໃໝ່ບໍ່ດີ.
ຢ້ານຝົນຕົກແຮງບໍ່?
ກໍແມ່ນຢູ່
ມັນຄຶ້ມໆເນາະ.
ແຮງເນາະ.
มาเอาไม้มาเด้ มันก็ห้องอยู่เด้
เด้นี่ละบ่าวเอามาข้าง
ห้องก็คุ้งพื้น
เออเอานี่ไปย้ายขึ้นไปผู้
นี่ก็ได้ เออ
โห
เออย้ายขึ้นไปได้
มันคุ้งหมดทางกลางมา
ฮะ
ข้างกลางมันคุ้ง
เออ มันพุ่งเบิด
เพิ่นย่าน
เจ้าก็ห้องใหม่นี่
เพิ่นฝนตกแห้งเนาะ
เอาอยู่ใช้แป้งเอาแป้ง
มันคึมๆมื้อนี่
แป้งบ่ เอาไว้เสร็จแล้วไปยัง
ไปที่ห้างรถเออไปเอาก็ไปเอา
ไปบอกเขาเอา
ไปเบิ่งเด้อเบิ่งไอ้ผู้เท้านี่ ไปไปไปเป็นงาน มามาไปในบ้านจ้างเบิด
เออไล่ไล่
มาไปนะ
ไล่มาเฮา
มาเฮาไหน อันนี้นะ
น่าอยู่ก่อนนะ อย่ายอมมัน
ทางนั้นแม่นคนขี้ดินทรายเนาะพี่น้อง คนขี้ดินทรายขึ้น เออนุ่นนะเด้เออนุ่นนะบ่จื้อแล้วบ่
เออเอ้นุ่น
แล้วไปสู่ไอ้แพนไปโรงเรียนนั่น
มึงสิได้มานำกูหลายคันมึงดื้อนะ
ขึมนะพี่น้องเออฝนสิตกมาทางนี้นะแม่นคนขี้ดินทรายเทนะ
ไป บอกว่าแน่นุ่นมาเฮ็ดเวียก เนาะ
ไป
เออไปไปไล่
มีแม่ค้ามาขายอีกพี่น้องเอ้ย ขายหยังเนาะแม่ค้า แม่ค้าขายหยัง ซื้อเฮ็ด
ส่งบ่ล่ะ
โอ้